สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็ติดตาชั่งหลังที่มีการสอบน้ำหนักผ่านไปเรียบร้อยครับเมื่อช่วงสายของวันนี้นะฮะวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับในศึกวันหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมบีมรีพอร์ตพาคุณผู้ชมครับมาเกาะติดในส่วนของตัวผลการชั่งน้ำหนักครับอย่างที่บอกไปว่านักชกไทยในรายการนี้เนี่ยนะครับก็จะลงแข่งขันกันหลายคู่นะครับรวมถึงในส่วนของนักชกต่างชาติที่อยู่ในกระแสที่หลายคนเนี่ยนะครับแหมรอคอยนะฮะว่าจะ ชั่งเป็นยังไงชั่งผ่านหรือไม่นะครับผมก็ตอนนี้ในคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะไล่เฉพาะของนักชกไทยนะครับก็จะมีต่างชาติอีกคู่หนึ่งนะที่เรามี footage ของตัวผลการชั่งน้ำหนักนะฮะอย่าง โจฮันกับโยฮันนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามในคลิปนี้ครับสรุปให้ ทุกคู่นะครับที่เป็นนักชกไทยหรือว่ากติกามวยไทยนะครับผมที่ ลงทำการแข่งขันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมพรุ่งนี้ เชื่อว่าหลายคนนะครับอาจจะได้ดูข่าวตามเพจทาง Official ของทาง ONE Championship Thailand นะครับรวมถึงทางเพจข่าวต่างๆไปแล้วล่ะนะครับแต่เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสรุปแบบย่อๆนะฮะแล้วก็แบบเอาย่อแบบละเอียดนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยชั่งเป็นอย่างไรบ้างมีใครผ่านใครตกตาชั่งเดี๋ยวได้ทราบกันในคลิปนี้นะครับก่อนไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับก็ฝากด้วยนะครับกับเพจมวยไทยออนไลน์นะครับกับการสนับสนุนข้อมูลข่าวสารนะครับรวมถึงกับมวยหูมวยไทยออนไลน์นะครับเป็นกลุ่มไลน์ที่จะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารวงการมวยใครที่เป็นคอมวยก็สามารถจะไป กด subscribe ก็ได้นะครับทางเพจ Facebook ของมวยไทยออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ fight card นะครับที่เห็นอยู่หน้าจอนะคุณผู้ชมครับก็จะแข่งขันกันทั้งหมดสิบสองคู่นะครับนำโดยคู่เอกอย่างตะวันฉายป้องกันแชมป์ภาคสองกับซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์นะครับแล้วก็มีนักชกไทยต่อยในร่วมรายการนี้หลายคู่เลยนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อไม่ให้คลิปนี้มันยาวจนเกินไปเนาะคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับดูการ ชั่งน้ำหนักนะครับของ ตัว คนแรกของนักชกไทยเราเลยนะครับสำหรับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งครับ ก็เรียกว่าชั่งนี่หลายครั้งเลยนะครับ สุริยันเล็กครั้งแรกเนี่ยค่าน้ำไม่ผ่านนะคุณผู้ชมครับน้ำหนักที่ผ่านชั่งได้คือเขาต่อยในกติกามวยไทยเนาะ catchweight หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับแต่ว่า ค่าน้ำเนี่ยมันยากจริงแล้วดูนี่เจ้าตัวพยายามเต็มที่ครับครั้งแรกค่าน้ำไม่ผ่านชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเจ็ดห้า ครั้งสองก็ไม่ผ่านนะครับในส่วนตัวค่าน้ำแล้วก็เนี่ยนี่เป็นครั้งที่สามเนี่ย สุริยันเล็กเองก็ ดูสีหน้าก็ดูจะเฟลพอสมควรนะครับค่าน้ำไม่ผ่านอีกนะครั้งที่สามนะครับแล้วสุดท้ายตาชั่งนี่ยังชั่งผ่านในเรื่องของตัวน้ำหนักแต่ค่าน้ำไม่ผ่านก็สรุปว่าเฟลอยู่ดีนะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ปอนด์นะครับก็แหมก็ถือว่าเป็น ไฟที่ยากนะครับเจ้าตัวที่มาต่อยในรายการ ONE ใหญ่นะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ย ทำไม่ได้นะหลายหลายคนนะฮะที่แบบพอเวลามีโอกาสมาต่อยในรายการ ONE ใหญ่เนี่ยจะมักจะมีปัญหานะครับเรื่องของตัวน้ำหนักนะ ถือว่าเป็น อีกคู่ที่หลายคนดูแต่ก็อดลุ้นไม่ได้ว่าจะได้เห็นในส่วนตัวคู่ชกหรือเปล่านะเพราะว่าพอน้ำหนักไม่ผ่านเนี่ยจะยังไงคราวนี้นะครับทางด้านของคู่ชกนะครับอย่างทานซินเนี่ย ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับ ค่าน้ำไม่ผ่าน นะครับผมก็คือน้ำหนักเนี่ยผ่านครั้งสองค่าน้ำผ่านน้ำหนักไม่ผ่านจนที่ทำมาครั้งสามครับ
One point zero one one two.
เจ้าตัวก็ ลุ้นนะครับว่าค่าน้ำอ่ะ
One one two for Tazin, he passes hydration.
ค่าน้ำผ่าน ครับคราวนี้ต้องมาลุ้นกันที่ในการชั่งน้ำหนักนะฮะอย่างที่บอกไปเนี่ยคู่นี้ต่อยกันกับทางด้านของสุริยันเล็กนะครับ
Uh,
สุริยันเล็กเนี่ยตกตาชั่งไปแล้วนะครับค่าน้ำไม่ผ่านแต่ค่าน้ำหนักได้นะครับผมพิกัดเนี่ยจะต่อยกันในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ นี่ก็ถือว่าหืดอยู่พอสมควรครับเหยียบนี่หลายครั้งนะครับสองครั้งไม่ผ่านนะจนมาครั้งที่สามจนได้ใช้เนี่ยครับ ซุมไกครับ <laughs> โมแมนโมแมนเป็นผ้าคลุมนะครับ เพราะว่าที่คลุมแบบนี้เนี่ยต้องแบบถอดเกลี้ยงนะครับคุณผู้ชมครับ กางเกงในกางเกงในกางกงกางเกงนี่ถอดหมดเลยครับต้องมาลุ้นกันนะฮะว่าจะผ่านหนึ่งร้อยสามสิบสี่หรือไม่นะครับ อ่า
one hundred and thirty-four pounds. He makes weight.
โอ้โหฉิวเฉียดครับ มาครับทานซินชั่งผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์อยู่ในพิกัดนะครับก็คือเป๊ะเลยนะครับก็เท่ากับว่า คู่นี้เนี่ยนะครับ ทางด้านของสุริยันเล็กนะครับผมก็คือ ค่าน้ำไม่ผ่านน้ำหนักผ่านแต่ว่าแน่นอนนะครับน่าจะมีการเจรจาตกลงต่อยกันในรุ่น catchweight แต่ว่าจะเป็นพิกัดน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเดี๋ยวช่วงท้ายเราหมดสุดแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวไปแบบ เร็วๆนะครับเพื่อที่จะกระชับเนาะแล้วเห็นบ่ายสามเนี่ยเขาจะมี face off เนี่ยผมไม่น่าจะบ่ายสี่โมงนะแต่สื่อต้อง standby ตั้งแต่บ่ายสามผมไม่น่าจะไปทันนะคุณผู้ชมครับเนี่ยต้องมาทำมาทำคลิปสรุปผลให้กับแฟนๆทางช่องก่อนนะครับได้ติดตามผลการชั่งน้ำหนักเนาะก็ อ่ะไปกันที่ คู่ที่สองนะครับที่ หลายคนนะครับอาจจะไม่ใช่นักชกไทยนะแต่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรอคอยอยากจะดูเหมือนกันนะครับ โจโจ้ครับ โจฮันกาซาลีครับลูกครึ่งมาเลเซียสหรัฐอเมริกาครับ เรียกว่าเป็นจอมดีเดือดนะ เจอกับ ยอดนักชก จอมดีดครับจากโคลัมเบียฮะโยฮันเอสตูปินานครับคู่นี้ต่อยกติกามวยไทยครับ รุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ
One point zero one two zero.
One two zero for Mister Ghazali.
ครั้งแรกนี่ค่าน้ำผ่านเลยครับ
He passes hydration.
โจฮันโจฮันกาซาลีครับ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับเจ้าตัวก็ ดูสีหน้าสีตาก็ไม่น่าจะดูกังวลอะไรครับ สบายๆครับพิกัดนี้ดูว่าเนื้อตัวก็ยัง อาจจะยังไม่ไม่ได้เต็มเวทดีด้วยซ้ำไปนะฮะก็ยังยังลดได้อีกอยู่นะครับ
one hundred thirty-four pounds, he makes weight.
เนื้อตัวดีเลย ฮะอ่ะ ชั่งผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ โยฮันกาซาลีครับผ่านชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ค่าน้ำผ่านนะครับตามพิกัดคือไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าแต่เจ้าตัวนี้ชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ ขณะที่คู่ชกนะครับอย่างโยฮันเอสตูปีนานคุณผู้ชมครับ สองคนนี้เนี่ยเขามีชื่อละไม้คล้ายกันนะครับคนหนึ่งโจนะฮะโจกับโยนะครับผมอันเนี้ยโจโจโจฮันกาซาลีนะครับส่วนคู่ชกคนนี้ฮะโยฮันกาซาลีนะครับยอยักษ์ครับเป็นนักชกจอมดีดจาก โคลัมเบียนะครับฉายาเขาคือ กังฟูแพนด้านะครับคือเป็นนักชกที่แหมพลังเหลือล้นจริงๆนะครับ ก็เนื้อตัวนี่โอ้โหดูซิกแพคกับน่าจะ
One point zero two one eight.
แปดแพ็คเลย นะครับ อ่ะค่าน้ำผ่านครับ
Two, one, eight for Johan Estupinan. He passes hydration.
นี่คือ สบายๆเลยครับครั้งแรกครับเดี๋ยวดูว่าเหยียบตาชั่งนี่ชั่งได้เท่าไหร่นะครับพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ คู่ชกนี้ชั่งผ่านไปแล้วนะครับ โยฮันเอ สตูปีนัน
one hundred thirty-five pounds. He makes weight.
แหมสบายๆนะครับชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าตามพิกัดพอดีเป๊ะเลยนะครับ สำหรับโยฮันเอสตูปีนานนะครับอ่ะได้ได้ดูกันแน่นอนนะครับแล้วคู่นี้ถ้าเกิดว่ามีการน็อกกันเกิดขึ้นโบนัสมีโอกาสได้แน่ๆนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับคราวนี้ไปต่อกันที่ คู่ที่สามนะครับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคู่ของ นักชกไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวนะใช่ไหมเนี่ยจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดอ่ามาแล้วครับอาจารย์ศิลป์นะครับผม สินสมุทรกลิ่นมีนะครับ หลังจากที่เป่าคาถาให้ลูกศิษย์มาหลายไฟครับ ครั้งนี้นี่ อาจารย์ มาเองเลยครับแหมทรงผมนี่โคตรเท่ครับ สินสมุทรหลังๆนี่ความมั่นใจรู้สึกจะลดน้อยถอยลงครับ
One point zero two three seven.
แพ้มาสองไฟติดครับแพ้น็อกให้กับทางด้าน ของดิมิทรีเมนชีคอฟครับแล้วก็แพ้คะแนนล่าสุดให้กับยูเซฟ
Two, three, seven for Sinsamut. He passes hydration.
ที่เป็นนักชกลูกครึ่งเดนมาร์กโมร็อกโกนะครับ คู่นี้ก็ต่อยกติกามวยไทยเหมือนเดิมครับอาจารย์สินนี่ต่อยพิกัดน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ครับ เป็นรุ่นมวยไทยรุ่นไลท์เวทครับค่าน้ำผ่านแล้วครับ ตอนนี้เหยียบตาชั่งอยู่นะฮะ
one hundred sixty-nine point seven five pounds. He makes weight.
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ปอนด์ครับ อาจารย์สินชั่งผ่านแบบสบายชิวๆนะฮะคุณผู้ชมครับ คราวนี้มาดูคู่ชกนะครับ เป็นต่างชาติครับ เจอกับนักชกจากสเปนครับกระทิงดุสเปนครับคู่ชกของอาจารย์สินนะครับมาดูว่ารูปร่างเนื้อตัวนะครับเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมก็ดูประกอบเป็นข้อมูลด้วยนะฮะ คือเห็นจากรูปร่างนี้ผมพยายามเนี่ยตัดพยายามแบบคัดสรรช่วงแบบเน้นๆนะครับเอามาประกบให้ดูแบบ กระชับกระชับนะครับแฟนๆก็สามารถนำไปเป็นข้อมูลในการประกอบการเชียร์ได้นะครับ อืมค่าน้ำอันนี้คู่ชกนะครับของสินสมุทรนะฮะเป็นทางด้านของนาวเซตทรูจิโร่ครับนักชกจากสเปน ครับ
One point zero two two nine.
Two, two, nine for Nauzet.
นะค่าน้ำผ่านเรียบร้อยครับ
He passes hydration.
น้ำหนักเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะชั่งได้เท่าไหร่ครับ คือพิกัดรุ่นไลท์เวทนี่ไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคุณผู้ชมครับ สินสมุทรชั่งได้อยู่ในพิกัดรุ่นนะครับคือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ขณะที่ นาวเซตนี่กำลังจะเหยียบตาชั่งครับแต่เจ้าตัวนี่เหยียบแบบสบายๆนะเหมือนแบบไม่ได้กังวลอะไรไม่ค่อยๆเลยนะฮะกระทืบกระดังย่างจังพี่น้อง <laughs> แหมมั่นใจครับ
one hundred sixty-nine and a half pounds. He makes weight.
และแล้วก็ผ่านจริงๆครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า ปอนด์นะครับเอาอีกคู่นี้คู่เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ เรียกว่า ผ่านแบบสบายๆทั้งคู่นะครับผม ทั้งสินสมุทรแล้วก็คู่ชกนะฮะคราวนี้มาต่อกันที่คู่ที่เจ็ดครับคุณผู้ชมครับอ๋อไม่ใช่ครับเป็นหนึ่ง สอง สามคู่ที่สี่ในคลิปนี้นะฮะ มาครับอีกหนึ่งสำนัก
Next to test, Joe Nattawut.
อาจารย์โจนะฮะโจณัฐวุฒินะครับ ลูกหลานจากเมืองยาโบนครราชสีมาครับ สะดุดแพ้หลายครั้งครับแต่เชื่อว่าแฟนๆก็ยังเทใจเชียร์ตลอดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางตัวคำพูดการให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆครับเป็นนักชกที่ถึงแม้จะแพ้เนี่ ย
One point zero one four eight.
น้อยมากครับที่จะโดนด่านะ โจณัฐวุฒินะครับ
One four eight for Joe. He passes hydration.
ถือว่าฟอร์มการต่อยเนี่ยค่าน้ำผ่านแล้วนะฮะ หลังๆนี้สะดุดแพ้จะเป็นส่วนมากครับผมไล่ดูนี่ ถ้าเป็นสามฟอร์มหลังเนี่ยชนะสามแพ้ชนะ หนึ่งแพ้สองครับแพ้ตะวันฉายแพ้น็อกทางด้านซุปเปอร์บอนล่าสุดนะครับ ค่าน้ำผ่านมาดูโจณัฐวุฒินะครับเหยียบตาชั่งพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อย ห้าสิบห้านะครับ
one hundred fifty-four pounds.
ชั่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบ
He makes weight.
สี่ปอนด์นะครับ เป็นรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับในกติกามวยไทยสามยกนะครับ เจอกับนักชกต่างประเทศนะครับผมจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเป็นนักชกผิวสีนะครับเรียกว่าเป็นนายแบบนะหลายคนแบบ ชื่นชมครับเห็นหุ่นของเจ้าตัวนี่ถือว่า รูปร่างหุ่นดีเลยนะครับสำหรับนักชกรายนี้จากฝรั่งเศสนะครับนั่นคือปัมบาร่าคูยาเตนะครับ สูงโปร่งครับ เนื้อตัวนี่อย่างกับนาบิลเลยครับอาจจะดูผอมๆหน่อยนะ เอาที่ดูนี่ซ้อมอยู่กับนาบิลด้วยนะ ฮะเนี่ย
One point zero two two nine.
ทีมของมิดิซาตูนะครับ
Two two nine, Bampara passes hydration.
ยี่สิบเก้าปีสูงพอสมควรครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับขณะที่โจณัฐวุฒินี่ สูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับโอ้ห่างกันเนี่ยเกือบ โอ้จะสิบเซนได้ครับเนี่ยฮะ เจ้าตัวก็ชั่งนี่หลายครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยสำหรับของ นักชกต่าง
one hundred fifty-four and a half pounds, he makes weight.
ชาติรายนี้เนี่ย นะครับก็ไม่ผ่านจนมาครั้งสุดท้ายเนี่ยค่าน้ำผ่าน แล้วก็ชั่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าปอนด์ครับผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยครับอันนี้คือผ่านคู่นะครับ มาอีกคู่หนึ่งที่หลายคนรอคอยนะครับนักชกไทยเรามาแล้วนะครับผมสำหรับ บังสันครับคนไม่ยอมคนครับเสกสรรอขวัญเมืองครับจะประเดิมลงศึกใหญ่ครั้งแรกนะครับในรายการ ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ที่ที่เมืองทองนะฮะแต่เขาเคยไปต่อยรายการใหญ่ที่อเมริกามาแล้วนะครับนี่เป็นครั้งแรกของเจ้าตัวที่มีโอกาสได้ไปต่อยใน Impact Arena เมืองทองธานีนะครับเสกสรรอขวัญเมืองครับต่อยกติกามวยไทยรุ่น catchweight พิกัดน้ำ หนักไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับ
One point zero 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 five.
Zero zero five for Seksan passes hydration.
นี่ครั้งแรกเลยนะฮะเสกสรรที่ชั่งเป็นคนแรกๆเลยนะครับสังเกตว่านาฬิกาด้านขวาคุณผู้ชมครับเขาจะ นับถอยหลังคือสามชั่วโมงนะครับเริ่มชั่งสิบโมงเช้าแต่ชั่งปิดคือ สิบสามนาฬิกาก็คือ สิบโมงจนถึงบ่ายโมงนะครับครั้งแรกของเสกสรรค่าน้ำผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับและน้ำหนัก ชั่งได้ หนึ่งร้อย โถลุ้นหนัก
one hundred forty-one pounds, he makes weight.
ร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ครับบางสันผ่านเรียบร้อยครับผมพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสองครับหลุดไปหนึ่งปอนด์ครับก็ถือว่า สบายๆครับผมคุยกับบางสันเนี่ยแกก็บอกว่าน้ำหนักนี้ไม่มีปัญหาแล้วจริงๆแกต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบนะแต่ไฟนี้เนี่ยคู่ชกเนี่ยเขาบีบลงมาตัวเองก็ต้องปล่อยไปที่ร้อยสี่สองขึ้นมาสองปอนด์ก็ไม่มีปัญหาครับแต่ปัญหามันอยู่ที่คู่ชกครับอย่างทางด้านของเจ้าซอลินอูนะฮะเออนี่ผมสารภาพตามตรงว่าพอเห็นหน้า สีหน้าของแกเนี่ย ผมสงสารแกไงไม่รู้ครับคุณผู้ชมครับ คือแกรถตกเขาแล้วกลับมาต่อยได้แล้วเหยียบตาชั่งนี่หลายครั้งมากไม่ผ่านครับครั้งแรกก็ คือค่าน้ำไม่ผ่านแกมีปัญหาแค่ค่าน้ำครั้ง แรกเนี่ยคือค่าน้ำนี้ไม่ผ่านชั่งได้ร้อยสี่สิบจุดสองห้าน้ำหนักผ่านครับ
One point zero three zero three.
ทั้งครั้งสอง
three zero three for Solinu, he fails hydration.
ค่าน้ำไม่ผ่านนะครับแล้วก็น้ำหนักก็
Check weight.
ชั่งได้ร้อยสี่สิบสอง ก็คืออยู่ในพิกัดได้ครับแต่ค่าน้ำไม่ผ่านแต่พอมาชั่งครั้งสามค่าน้ำไม่ผ่านแล้วเนี่ยฮะมันเวลามันหมดเขาก็เลยไม่ได้ให้ชั่งนะฮะเท่ากับว่าทางด้านของซอรินอูเนี่ย ไม่ผ่านการ ตรวจค่าน้ำในร่างกายนะครับก็ต้องรอเจรจาครับคุณผู้ชมครับว่าจะต่อยกันในรุ่น catchweight พิกัดไหนนะครับแต่น่าจะได้ต่อยกันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับคู่นี้หลายคนอยากจะรอดูนะครับก็เ ป็นกำลังใจครับให้ทั้ง
one hundred forty point two five pounds, he makes weight but fails hydration.
คู่นะฮะ เป็นพี่น้องที่พัดพรากกันมา
He has until one P M to pass both weight and hydration.
ตั้งแต่ชาติปางไหนไม่รู้นะ ห น้าตานี่ คล้ายกันเลยนะครับก็อย่าเชียร์ผิดฝั่งแล้วกันนะครับบางคนแบบจะเชียร์เสกสรรแต่ดันไปเฮตอนที่ซอรินอูเตะแบบนี้ก็ก็เพลินๆได้เหมือนกันนะเพราะหน้าตานี่คล้ายกันเหลือเกินนะครับอ่ะ ก็เนี่ยครับหน้าตาเขาแบบน่าสงสารอ่ะอืมนะ สำหรับซอรินอูฮะเป็นช่วงเดี๋ยวผมลองหยุดในช่วงที่แกแบบเหนื่อยนะ แกแบบโอ้โห คือ รถตกเขาประสบอุบัติเหตุตอนแรกนึกว่าจะอุบัติเหตุนึกว่าจะ ถอนไปแล้วแต่แกก็ยังฮึดกลับมาต่อยได้แต่ว่าแหมมีปัญหาค่าน้ำพวกนี้พอมาต่อยในรายการใหญ่เนี่ยค่าน้ำมันมันยากจริงๆนะคุณผู้ชมครับ เออนะอ่ะมาที่คู่รองที่หลายคนเนี่ยนะครับ รอคอยนะครับก็ หืดหืดจับอยู่เหมือนกัน สำหรับคู่นี้ฮะ
Next test, Nico Carrillo.
นิโคคาริโลนะครับช่างช่วงท้ายๆก่อนตาช่างจะปิดเลยนะครับลุ้นกันแบบหืดจับเลยฮะสำหรับนิโคคาริโลครับจะชิงแชมป์เฉพาะกาลนะครับรุ่นแบนตัมเวทกติกามวยไทยพิกัดน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อย สี่สิบห้า ปอนด์นะครับเดิมจะต่อยกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ แต่ว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยไม่พร้อมนะครับก็ถอนไปแล้ว
One point zero one two zero.
ดึงเอาทางด้านของ นาบิลมาเสียบแทนครับ
One two zero for Nico. He passes hydration.
นาบิล อ๋อครับฮะเอ่อนิโคค่าน้ำผ่านแล้วนะครับแต่น้ำหนักมีปัญหาครับ คือเหยียบครั้งแรกนี่ไม่ผ่านครับต้องต้องถอด ต้องถอดหมดครับ คือถือถือว่าลุ้นกันแบบ หืดจับเลยครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปดูลุ้นนาบิลฮะ สักครู่ครับคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านเนาะก็ก็คงจะ นาบิลก็คงจะซวยซ้ำซวยซ้อนครับไฟที่แล้วก็ไม่ได้ต่อย <laughs> พี่เพชรนี่ก็พี่เพชรนี่ก็ตกตาชั่งไปแต่ไฟนี้ฮะก็มาต้องมาลุ้นคู่ชกว่าจะผ่านหรือไม่ครับ นิโคนี่ก็ต้องเนี่ยฮะ ใช้อ c เซสซอรี่ช่วยครับ
one hundred forty-five pounds.
และสุดท้าย
He makes weight.
ครับผ่านจนได้ครับทางด้านของนิโคครับ แม่ลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆครับชั่งได้อยู่ที่พิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะเจ้าตัวค่าน้ำผ่านแล้วก็ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ปอนด์ครับ แม่ ดูจากเสียงเฮลั่นตอนที่ชั่งผ่านเจ้าตัวก็น่าจะแบบดีใจสุดยอดครับเพราะว่าก็ลุ้นกันนะฮะว่าจะ ผ่านไม่ผ่านนะครับคราวนี้มาลุ้นนาบิลบ้างครับนิโคนี่ผ่านไปแล้วนะฮะแต่จริงๆนาบิลเนี่ย ชั่งก่อนนะแต่ว่าผมเรียง คลิปตามตาม fight card เนาะ
Next to test, Nabil Anan.
นาบิลอานานครับ เดินย่องย่งมาครับคือคู่อื่นเนี่ยเขาไม่ได้ขยับกล้องนะแต่นาบิลเนี่ยเวลาจะเหยียบตาชั่ง <laughs> ต้องขยับกล้องนะพี่น้องจนเพดานข้างบนเนี่ยมันหลุดนะครับสูงหลายหลายเอ้ยครับไปเพียงแค่ ยี่สิบต้นๆครับ
One point zero zero six one.
ค่าน้ำผ่านนะครับนาบิลนี่ครั้งแรกเลย นะครับค่าน้ำผ่านครับ
Zero six one for Nabil. He passes hydration.
นะฮะเดี๋ยวดู ส่วนสูงนี่ในระบบอัปเดตเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแต่เจ้าตัวบอกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองอยู่ครับ วัยยี่สิบปีฮะจากแอลจีเรีย ลูกครึ่งไทยแอลจีเรียครับ และแล้วครับนาบิลคู่ชกอย่างนิโคที่ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนาบินครับนาบินชั่งได้ที่ เท่าไหร่
one hundred forty-four point seven five pounds. He makes weight.
ร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดห้าครับแม่ โคตรจะเป๊ะเลยครับ ผ่านพอดีนะฮะสำหรับนาบิลหรือว่านาบินอานานครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ครับคุณผู้ชมครับ ก็นั่นแหละฮะนั่นคือในส่วนของตัวผลการชั่งน้ำหนักของทางด้าน นาบินนะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะน้ำหนักเดี๋ยวผมฟังของทางด้านนิโคใหม่ก่อนนะครับเหมือนกับสักครู่นี่เสียงมันดังหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะ นิโคนี่สรุปเท่าไหร่กันแน่เนี่ยทำไมน้ำหนัก
Next to test, Nico Carrillo.
ทำไมจะเท่ากัน กับนาบิลขนาดนั้น
Five pounds, he makes weight.
เดี๋ยวนะฮะ
one hundred forty-five pounds, he makes weight.
ร้อยสี่สิบห้านะคุณผู้ชมครับที่แจ้งไว้สักครู่นี้ไม่ใช่นะฮะตอนแรกที่บอกว่าร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสี่จุดห้าไม่ใช่นะของนิโคเนี่ยร้อยสี่สิบห้าเดี๋ยวผมดูข้อมูลอีกทีหนึ่งยืนยันก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงที่เขาขาดเนี่ยมันเป็นช่วงที่นักกีฬาเขาร้องขึ้นมาพอดีแล้วเสียงมันฟังไม่ชัดนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมเช็คกับทาง
You just sign off with me. Thank you very much.
ทีมงานก่อนสักครู่หนึ่งนะครับว่าสรุป ทางด้านของนิโคนี่ ชั่งได้เท่าไหร่นะครับ แป๊บหนึ่งครับอ๋อโอเคยืนยันไปแล้วครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับ สรุปนิโคชั่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้านาบิลชั่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดห้านะครับผมก็ ถือว่าน้ำหนักเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับไม่ถึงปอนด์นะครับที่ห่างกันนะครับค่าน้ำผ่านนะครับคู่นี้นี่เดือดแน่ๆนะครับรับประกันได้เลยนะฮะสำหรับคู่ของนาบิลอานานกับทางด้านของนิโคคาริโลนะครับจะเขาเรียกว่าเป็นการต่อยในส่วนของตัวการชิงแชมป์เฉพาะกาลนะครับซึ่งแชมป์ในรุ่นนี้เนี่ยเป็นทางด้านของซูเปอร์เล็กที่เป็นแชมป์อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมสรุปช่วงท้ายแล้วกันแต่ช่วงนี้เดี๋ยว run ไปในส่วนของตัว ผลการชั่งน้ำหนักดีกว่านะฮะเพราะว่าแบบคลิปเนี่ยจะป้าไปเท่าไหร่เนี่ยสิบเก้าจะยี่สิบนาทีแล้ว เฮ้ยทำไมเวลามัน run เร็วจังเลยครับไปต่อครับคู่เอกของรายการที่หลายคนรอคอยครับ
Next to test, Tawanchai.
ตะวันฉาย พี เคแสนชัยมวยไทยยิมครับ นักชกสายดาราจากบางละมุงชลบุรีครับ นี่ต่อยในรอบแปดเดือนครับครั้งล่าสุดก็ต่อยที่นะฮะเมืองทองที่นี่แหละครับ กับทางด้านของโจณัฐวุฒิครับตั้งแต่เดือนมิถุนาฮะแล้วก็พักยาวมาเลยครับ กลับมาที่เมืองทองอีกครั้งหนึ่ง ครับ
One point zero one zero seven.
ค่าน้ำผ่านนะสำหรับ ตะวันฉายครับ
One zero seven for Tawanchai. He passes hydration.
ตะวันฉายนี่ก็ถือว่า ไฟนี้เนี่ยเต็มเวทนะครับน้ำหนักดีนะฮะมาแบบ เป๊ะๆเลยครับชั่งช่วงกลางๆของการชั่งน้ำหนักนะครับ ผ่านไปชั่วโมงครึ่งเกือบสองเกือบสองชั่วโมงอ่ะประมาณชั่วโมงกว่าก็มาชั่งครับก็ ค่าน้ำผ่านแล้วนะครับ
hundred fifty-five pounds. He makes weight.
โอ้โหและชั่งได้ตามพิกัดเป๊ะเลยครับสำหรับตะวันฉายครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์นะครับเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเจ้าตัวก็ค่าน้ำผ่านแล้วก็น้ำหนักก็ผ่านแบบพอดิบพอดีจริงๆเลยนะครับอ่ะมาดูที่ ซุปเปอร์วันบ้างครับในการชั่งน้ำหนักของ
Next to test,
ซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอน Training Camp นะครับแชมป์คิกบ็อกซิ่งวันนี้กระโดดข้ามสายมาชิงมวยไทยนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าตัวชนะได้ก็จะ
Superbon.
เป็นแชมป์สองกติกานะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นนักชกแคนดิเดตรายต่อไปที่จะคว้าค่าตัวมูลค่าสิบล้านบาทจาก ทางรายการแน่ๆนะครับ
One point zero one five two.
เดี๋ยวรอติดตามครับ ค่าน้ำผ่านครับ
One five two for Superbon. He passes hydration.
จริงๆบอลเขาไม่ค่อยไม่เคยมีปัญหาเรื่องของการชั่งน้ำหนักเลยนะคุณผู้ชมครับ เรียกว่าเป็นมืออาชีพมากๆครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาของเจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเป๊ะมากๆครับ การเตรียมตัวการพร้อมการ ทำค่าน้ำเนี่ยเป๊ะจริงๆแล้วค่าน้ำก็ผ่านแล้วก็ชั่งน้ำหนักก็
one hundred fifty-three point seven five pounds.
ผ่านแบบชิ
He makes weight.
วๆด้วยครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดห้าปอนด์ครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือผลการชั่งน้ำหนักครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับที่เห็นรูปร่างเนื้อตัวนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับน่าจะเป็นข้อมูลนะครับที่ นำไปประกอบการเชียร์มวยการลุ้นมวยของคุณผู้ชมได้ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสรุปอีกทีหนึ่งนะฮะในส่วนของตัวผลการชั่งน้ำหนัก เริ่มที่คู่แรกเนาะนักชกไทยเราแต่ต่อยเป็นคู่สองแต่ว่าเดี๋ยวคู่แรกของคลิปนะครับสุริยันเล็กสรุปคือไม่ผ่านการชั่งน้ำหนักนะครับก็คือว่าเฟลค่าน้ำค่าน้ำไม่ผ่านนั่นแหละแต่น้ำหนักเนี่ยผ่านสรุปก็คือโดยรวมก็คือตกตาชั่งแต่จะได้ต่อยอยู่นะฮะเพราะว่า คือมันค่าน้ำเนี่ยเขาก็จะให้เวลาเนาะหลังจากที่ตาชั่งปิดแล้วก็ไป ทำค่าน้ำมาให้เหมือนกับว่ามันผ่านเกณฑ์แล้วน้ำหนักก็ตกลงกันอีกทีหนึ่งว่าจะต่อยกันที่ catchweight เท่าไหร่นะครับสรุปสุริยันเล็กไม่ผ่านค่าน้ำแต่น้ำหนักผ่านแต่คู่ชกทานชินทานซินนะครับก็คือผ่านทั้งค่าน้ำแล้วก็ น้ำหนัก แล้วก็คู่โจฮันกับโยฮันนะครับอันนี้ผ่านทั้งคู่นะครับ ส่วนสินสมุทรก็ผ่านคู่ครับโจณัฐวุฒิผ่านทั้งคู่ครับเสกสรรผ่านครับชั่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบสองค่าค่าน้ำผ่านแต่ส่วนคู่ชกจากซอรินอูนี่ ค่าน้ำไม่ผ่านนะครับแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะได้เจรจาตกลงต่อยกันที่ catchweight พิกัดเท่าไหร่เดี๋ยวทางรายการจะกำหนดแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็คู่ของนิโคนะครับอันนี้ก็ผ่านคู่นะครับแล้วปิดท้ายที่คู่ชิงแชมป์โลกนะครับ ชิงแชมป์โลกอย่างคู่ตะวันฉายกับ ซุปเปอร์บอนอันนี้ก็ผ่านทั้งคู่เหมือนกันนี่คือสรุปใน ผลการชั่งน้ำหนักของศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับเดี๋ยวผมอัปเดตข้อมูลครับไทม์ไลน์ของหมายข่าววันนี้เนี่ยจริงๆสี่โมงเย็นวันนี้จะมี Face Off นะครับหลังชั่งทุกคนจะได้เห็นนักกีฬาครับมาโชว์ตัวแบบถอดเสื้อแล้วก็ยืน Face Off กันคลิปปันก่อนนะที่แถลงข่าวเมื่อวันอังคารที่โรงแรมเนี่ยมันจะเป็นคลิปที่ เอ่อเขายังไม่ได้ผ่านการชั่งน้ำหนักนะครับอาจจะได้เนื้อตัวอาจจะแบบไม่ได้ชัดเจนแต่ว่าวันนี้ฮะสี่โมงเย็นนะครับสามารถติดตามได้ทางช่อง Official ของทางวันนะครับก็จะมีการ live stream ในผลของการ Face Off ให้นะครับจริงๆผมแล้วผมจะไปตอนนี้จะบ่ายสามแล้วไม่น่าจะทันนะคุณผู้ชมครับเพราะเดินทางจากนี้ไปก็พอสมควรนะครับว่างานเริ่มสี่โมงเนาะ ก็อ๋อไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมเกาะติดบรรยากาศมาฝากในส่วนของตัวทำคลิปนะฮะมาฝากคุณผู้ชมแต่ว่า พรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ เวลาที่หลายคนคุ้นชินเนาะวันศุกร์เนี่ยจะดูทุ่มครึ่งนะวันลุมพินีแต่ว่าพรุ่งนี้เขาจะเริ่มคู่แรก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็คือหกโมงครึ่งฉะนั้นใครที่ไม่อยากจะพลาดดูสุริยันเล็กคุณต้องเปิดไว้ตั้งแต่หกโมงครึ่งนะเพราะถ้าเกิดคู่แรกอย่างเฟรดดี้กับจอร์แดนเนี่ยต่อยกันถ้าเกิดน็อกเนี่ย แล้วสุริยันเล็กสุริยันเล็กมาต่อยเนี่ยคุณก็จะไปดูทุ่มครึ่งไม่ทันนะเพราะว่าต่อยคู่สองก็น่าจะประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณฉะนั้นก็ stay tuned ไว้ตั้งแต่หกโมงเลยแล้วกันแต่ผมนะฮะน่าจะไปตั้งแต่สี่โมงเย็นเลยนะครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศนะครับในงานนะมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับว่าคนไปงานแบบบรรยากาศคึกคักขนาดไหนนะครับบัตรเนี่ยโซเอาไม่มีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นใครที่ดูอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะติดตามได้ถ่ายทอดสดพรุ่งนี้ดูฟรีทุกแพลตฟอร์มนะครับในไทยนะแต่ต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะ มีการ ให้ได้ดูตามจำนวน Fight Card ที่เขากำหนดต่างประเทศแต่ว่าในไทยเนี่ยบอสใจดีนะครับให้คนไทยดูฟรีทางแพลตฟอร์มออนไลน์ครบทุกคู่นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าทางของทางช่องเจ็ดนะถ้าใครที่แบบไม่ได้ดูทางออนไลน์จะรอดูช่องเจ็ดช่องเจ็ดยังถ่ายทอดสองทุ่มครึ่งเหมือนเดิม ถ้าดูจากสองทุ่มครึ่งเนาะน่าจะได้ดูคู่นู่นเลยประมาณน่าจะเป็นโจฮันโจฮันกาซาลีนะครับ คุณก็จะพลาดคู่สุริยันเล็กนะฮะคู่เฟรดดี้น้องชายแฮงกาตี้ครับพลาดคู่ของโนอิรินักชกญี่ปุ่นนะครับแล้วก็พลาดคู่ มวย เอ็ม เอ็ม เอ ปั้มจับล็อกไปนะครับก็ก็นั่นแหละฮะคือถ้าอยากจะดูช่องเจ็ดก็อาจจะได้ดูไม่ครบทุกคู่แต่ถ้าอยากจะดูครบทุกคู่นะครับคุณผู้ชมก็ ดูทางช่องทางออนไลน์นะครับทาง One Championship ทางเพจของ One Championship Thailand นะครับก็เปิดไว้ตั้งแต่หกโมงครึ่งเลยนะครับนี่คือข้อมูลครับคุณผู้ชมครับนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับในผลของการชั่งน้ำหนักของศึกวันหนึ่งเจ็ดศูนย์กับผมบีมรีพอร์ตนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับอาจจะยาวหน่อยนะเพราะว่าข้อมูลแล้วก็คลิปที่นำมามันตั้งสิบ สิบสี่คนเนาะแล้วก็เจ็ดคู่ฮะยี่สิบหกนาทีอะยาวหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับพยายามจะจะรวบจะรัดแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม